โอ้พวกเขากำลังหลับกันสบายเลย แน่นอนซินเดอเรลล่าฉันจะเป็นเพื่อนกับเธอ อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ หนูไม่อยากทำการบ้านค่ะแม่ โอ้ช็อกโกแลต โอ้ ไม่นะนาฬิกาปลุก ขอนอนต่ออีกหน่อยเถอะนะขอห้านาทีก็พอ โอ้เออกินอะไรนะ มีอะไรไหมงั้นเหรอ เอออะไรเนี่ยนี่มันโทรศัพท์ของฉันไฟไหม้อยู่ทำยังไงดีถ้าไม่มีโทรศัพท์เนี่ย ฉันได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้อะ มีอะไรกำลังไหม้งั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นที่นี่มีไฟไหม้งั้นเหรออ๋อใช่แล้วสวัสดีแมรี่ โอ้เกิดอะไรขึ้นกับมือของฉันเนี่ย ฉันรู้สึกได้ถึงพลังของน้ำมาลองกัน โอ้ว้าว ลินดาเธอเห็นนั่นไหมฉันมีพลังแห่งน้ำล่ะ แล้วนี่คืออะไรอะต้นไม้งั้นเหรอทีน่าเธอกำลังทำอะไรอยู่อะ อย่าส่งเสียงดังสิฉันอยากนอนต่อ เอออะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันยังอยู่ในเถาวัลย์ล่ะ โอ้โหทำไมในนี้ถึงเขียวขนาดนี้เนี่ยฉันกำลังทำอย่างนั้นเหรอ มือของฉัน แม่จ๋า ฉันมีพลังแห่งพืชพันธุ์ สาวๆฉันอยากนอนอะอะไรเกิดอะไรขึ้นทีน่าเธอต้องการความช่วยเหลืองั้นเหรอ พูดตามตรงก็ใช่อะ โอ้ว้าวเกิดอะไรขึ้นกับมือของฉันเนี่ยฉันรู้สึกถึงพลังแห่งลม โอ้โหใช่แล้วเกรซเธอมีพลังแห่งลมจริงๆด้วย หยุดนะทุกอย่างปกติแล้วล่ะ ควบคุมมันทีได้โปรดขอบคุณนะ โอ้ใช่แล้วโทษทีนะตื่นได้แล้วสาวๆเร็วเข้า สาวๆยินดีด้วยนะทุกคนปลดล็อกพลังพิเศษของตัวเองได้แล้วล่ะลินดาก็คือพลังแห่งไฟเกรซคือพลังแห่งลมและแมรี่พลังแห่งน้ำและทีน่าพลังแห่งพืชพันธุ์ เอาล่ะสาวๆพวกเธอแปลงโฉมกันสักหน่อยดีไหม แม่มดต้องดูสิบเต็มสิบนะงั้นเริ่มจากใครดีล่ะ โอ้ฉันอยากเป็นคนแรกอะฉันรู้แล้วว่าพลังของฉันช่วยฉันได้ยังไง แม่มดไม่ต้องใส่แว่นตาหรอกฉันไม่ต้องการมันแล้วและตอนนี้ฉันใส่คอนแทคเลนส์นะ โอ้ฉันน่าจะหาเลนส์ให้เจอก่อนหักแว่นไปนะ โอ้เจอแล้วล่ะ อยู่นี่เอง ตอนนี้ที่เหลือแค่ต้องใส่มัน ฟังดูง่ายดีนะ เอาล่ะเราต้องค่อยๆใส่มัน โอ้ว้าวโลกสดใสจังเลยฉันมองเห็นตัวเองในกระจกแล้ว แม่จ๋าฉันไม่น่ามองเห็นตัวเองเลย มันคือใต้ตาดำทำยังไงดี โอ้จริงด้วยฉันมีพลังแห่งน้ำมันต้องช่วยฉันได้อย่างแน่นอน เอาล่ะ มันได้ผล แผ่นแปะช่วยลดตาดำได้ แบบนี้เลย เห็นไหม ตอนนี้มันทำให้ผิวดูสุขภาพดีขึ้นกันเถอะ แปรงล้างหน้าและโฟมล้างหน้าช่วยฉันได้ในเรื่องนี้ งั้นก็มาเริ่มกันเลย เอาล่ะบีบโฟมลงไปบนแปรงแล้วก็เริ่มนวดผิวหน้าเลย ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อีกนิดหน่อย โอ้ตรงนี้ก็ต้องทำเหมือนกัน ฉันสัมผัสได้ถึงผิวที่ดีแล้วล่ะ โอ้ใช่แล้วนี่แหละที่ฉันต้องการ ตอนนี้ก็เอาแผ่นแปะออก ช็อกไปเลยเป็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมาก เหมือนกับว่าไม่เคยมีร่องรอยมาก่อนนี่มันสวยจังเลย แล้วฉันจะทำยังไงดีนะ โอ๊ยสิวคือศัตรูตัวร้ายของฉัน ฉันไม่รู้ต้องกำจัดมันยังไงอะแต่ว่า ฉันจำได้ว่าในวิชาชีวะบอกว่าพืชคือยาที่ดีที่สุดละและฉันก็มีพลังแห่งพืชพันธุ์ด้วย ฉันสามารถปลูกพืชที่ฉันต้องการได้ ฉันสามารถใช้มันทำมาสก์ต้านสิวได้ละ ดูสิมันดูวิเศษมากเลย ฉันต้องการองุ่นกีวีและก็มะนาวแตงกวาด้วย เป็นไงล่ะมันพร้อมแล้ว ก่อนอื่นเราต้องหั่นมันทั้งหมด ใช่แล้วล่ะทั้งหมดเลย ตอนนี้ก็หั่นมันจะได้คั้นน้ำได้สะดวกง่ายขึ้น พร้อมแล้ว จากนั้นก็บีบส่วนผสมทั้งหมดลงในเครื่องผสมเล็กๆกันเลย ใช่แล้วถ้าเราสามารถทำมาสก์ได้ในวิชาเคมีนะ ในคาบเรียนคงสนุกกว่านี้แน่นอน ฉันหวังว่าฉันทำสำเร็จนะ ใส่น้ำลงไปด้วยแล้วก็ปั่นเลย โอ้เย่ฉันกำลังจะสวยขึ้นแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ต้องใช้แบบฟอร์มแบบพิเศษสำหรับทำมาสก์นะ เทส่วนผสมที่เสร็จแล้วลงไปในแม่พิมพ์ เกลี่ยให้เข้ากัน เพื่อให้เพียงพอสำหรับบนใบหน้าทั้งหมดนะ จากนั้นเราก็รอ ใช่แล้วมันแข็งตัวแล้วล่ะ ต้องถอดแว่นออกก่อน แล้วก็วางมาสก์ไว้บนหน้าที่มีสิวได้เลย เรียบร้อย โอ้ว้าว สิวไม่มีแล้วอะใบหน้าของฉันเปล่งปลั่งสุดๆเลย อีทีน่าทิ้งมาสก์ของตัวเองไว้ตรงนี้ด้วยอะแล้วฉันจะทำอะไรดีอะอะไรเนี่ย นั่นมันคือสิวหัวดำงั้นเหรอ จัดการยังไงดีล่ะ โอ้ พลังแห่งไฟจริงด้วย ใช่แล้วฉันต้องการถ่าน มีคนบอกว่ามันจะช่วยได้ เรียบร้อย ตอนนี้เราต้องทำหน้ากาก ก่อนอื่นก็ถ่านไปบดในครกจนเป็นผงแบบนี้เลย ง่ายกว่าที่คิดใช่ไหมล่ะ พลังแห่งไฟนี่เหมาะกับฉันจริงๆเลยอ่าฮะพร้อมแล้ว ฉันต้องการครีมหนาๆสำหรับมาสก์ด้วยล่ะ ใช่แล้วพอดีเลย ใส่ครีมลงไปในผงถ่าน แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็สามารถทาที่จมูกได้แล้วล่ะ ปิดจุดดำๆให้หมดเลย และจากนั้นเราก็รอ โอ้เจ๋งจังเลย เออ อะไรนะ เกิดอะไรขึ้นกับรอยยิ้มของฉัน ทำไมฟันถึงเหลืองขนาดนี้ อ๋อ ฉันรู้แล้ว ฉันต้องการยาสีฟันแล้วก็แปรงด้วย เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยรับมือกับฟันเหลืองๆได้อย่างแน่นอน โอ้ ฉันรู้สึกได้ว่าฟันของฉันขาวขึ้นในทันทีเลย พร้อมแล้วล่ะ ใช่แล้ว ฟันเป็นสีขาวเหมือนหิมะเลย โอ้แผ่นมาสก์จมูกก็แข็งแล้วล่ะ สุดยอดเราไม่เคยมีสิวหัวดำมาก่อนเลย ส่วนฉันสบายดี เออแต่เดี๋ยวก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของฉันเนี่ย โอ้ พลังแห่งลม มันต้องช่วยฉันได้อย่างแน่นอน มาเป่าด้วยลมเย็นๆกันเถอะ ผิวของฉันเรียบเนียนและสวยมากเลย โอ้คิ้วของฉันติดกันงั้นเหรอ เราต้องแก้ไขปัญหานี้ด่วนเลย ฉันมีครีมกำจัดขนอยู่บ้างนะ ตอนนี้เราจะกำจัดขนที่ไม่ต้องการออกไปได้เลย แปะทิ้งไว้แบบนี้ แล้วก็รอ อ๋อ ฉันเกือบลืมเรื่องที่แปะไปเลย ติดไว้บนครีมเพื่อให้ดึงออกได้ง่ายด้วย เอาและตอนนี้เราต้องรวบรวมความกล้าทั้งหมด มันน่าจะไม่เจ็บมากนะ มันเจ็บ เจ็บจังเลย เกรซใจเย็นๆนะ ตอนนี้เราจะปลิวกันหมดแล้ว โอ้ว้าว ฉันสวยขึ้นแล้วล่ะ ดูไรที่ติ สาวๆ พวกเธอคือแม่มดที่สวยที่สุดเลย สวยมากๆ ฉันอยากแต่งหน้าแบบสดใสนะ โอ้ พลังแห่งไฟมันอยากช่วยฉันงั้นเหรอ เอาล่ะ มันลองกันเลยแต่งตาเป็นรูปเพลิง โอ้ว้าว มันดูเลิศมากเลย มาเพิ่มความแวววาวอีกสักหน่อยดีกว่า ใช่แล้วใส่ลงไปเลย ฉันมีพลังแห่งไฟฉันต้องดูส่องแสงสว่าง ใช่แล้วสีทองเหมาะกับฉันมาก ฉันขอส่งจุ๊บให้ทุกคนเลย สีฟ้าเหมาะกับตาของฉันมากเลยอะ life hack ช่วยได้เสมอเลย แม้แต่การแต่งหน้าแบบนี้ตาฉันสวยจังเลย จากนั้นมาเพิ่มความแวววาวให้กับริมฝีปากกันเถอะ สวยมาก ฉันเข้าใจแล้ว พลังแห่งน้ำต้องการช่วยฉันในการแต่งหน้านี่เอง ยังขาดอะไรไปสักอย่างนะ ใช่แล้วฉันต้องการเจลแบบนี้แหละ แล้วก็ glitter เพิ่มความแวววาว ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ voila มันกลายเป็นเจลเริ่มสวยๆเข้ากับอายแชโดว์ของฉันเลยล่ะ ฉันดูน่าทึ่งมาก ทุกคนต้องหมดสติเพราะความงามของฉันแน่นอน ไฮไลท์สีเขียวช่วยทำให้ผิวของฉันดูเปล่งปลั่งได้ละ ดีขึ้นเยอะเลย แต่ยังขาดอะไรไปบางอย่างนะ อ๋อใช่แล้วขนตาไง มาเพิ่มขนตาแน่นๆให้กับขนตาธรรมชาติของฉันกันเถอะ โอ้ว้าวมันดูดีขึ้นเยอะเลย โอ้ฉันมีความคิดที่ไม่ธรรมดาด้วยนะ ดอกเดซี่สวยจังเลยฉันยังขาดมันในการแต่งหน้าของฉันแน่ๆโอ้ดูสิฉันมีรูปกาบเป็นดอกเดซี่ละ พลังแห่งพืชพันธุ์ฉันรักเธอ แล้วก็ทาลิปสติกด้วยนะเข้ากับอายแชโดว์สีเขียวของฉันมากๆเลย โอ้ฉันนี่มันเกินต้านฉันจะพิชิตโลก แล้วฉันจะทำอะไรดีอะ โอ้พลังแห่งลมน่าจะช่วยฉันได้ ฉันอยากวาดตาสวยๆให้ความรู้สึกถึงลมนะ โอ้ว้าวนี่แหละที่ฉันต้องการเป็นการแต่งตาที่ดีที่สุดในชีวิตฉันเลย ตอนนี้มาเพิ่มไข่มุกกันหน่อยดีกว่า มันดูอ่อนโยนเหมือนฉันเลยล่ะ ฉันคิดว่าทุกคนต้องอ้าปากค้างเมื่อได้เห็นลุคใหม่ของฉัน เสร็จแล้วล่ะดวงตาของฉันดูสวยมากไปกันต่อเลย ว้าวสาวๆพวกเธอดูน่าทึ่งมากเลย แต่ละคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวเองนะนี่แหละสิบเต็มสิบ อ๋อผมของฉันไม่ยอมฟังฉันเลยอะ ฉันเข้าใจเธอนะเพื่อนฉันยุ่งกับผมมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย ไม่มีหวีไหนที่ช่วยฉันได้เลย โอ้ยฉันเหนื่อยแล้ว โอ้ไอเดีย ผมมันดูแย่มากแต่พลังแห่งลมมาช่วยฉันแก้ไขมันได้แน่นอน เป็นไงล่ะตอนนี้ล่ะคนละเรื่องเลยทรงผมฉันสวยมากเข้ากับลุคของฉันสุดๆเลยฉันมีความสุขจัง อ๋อแล้วก็ไอเดียฉันใช้ไข่มุกในการแต่งหน้าไปแล้วแต่ถ้าแต่งผมด้วยล่ะเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยใช่ไหม ทุกคนต้องเหลียวมองแน่ๆ หมุนไว้แบบนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยดูสิน่ารักมาก โอ้คริสตัลน่ารักจังเลยจะใช้มันด้วย ทรงผมฉันจะดูอลังการยิ่งขึ้นดูสิ แต่ว่ามาเพิ่มคริสตัลกันอีกหน่อยเถอะ ฉันอยากเปล่งปลั่งเหมือนเจ้าหญิงในงานเต้นรำนะ ฉันชอบมันมากๆเลย โอ้ใช่ผมของฉันมันแย่มากเลยโดยเฉพาะหลังจากลมแรงๆของเกรซเนี่ยโอ้พลังแห่งไฟมาลองกันดูเลย โอ้ว้าวมันเป็นทรงผมที่ร้อนแรงมากเลย ผมร้อนเข้ากับฉันมากเลยล่ะ และผมของฉันก็เป็นสีแดงด้วย แน่นอนว่าฉันคือสาวแห่งไฟไง สวยจังไม่อะไรดีไปกว่านี้แล้ว เอาที่คาดผมต้องเข้ากับภาพลักษณ์ที่ร้อนแรงของฉันแน่นอน ผมของฉันมันยุ่งมากเลย แล้วจะทำผมทรงไหนดีนะ โอ้ พลังแห่งน้ำมันจะช่วยฉันเหมือนทุกครั้งเลย น้ำเป็นองค์ประกอบของฉันเอง เพราะงั้นฉันไว้ใจมันเต็มที่ ว้าว ทรงผมแบบเปียก งั้นมาเพิ่มโบกันสักหน่อยเถอะ น่ารักจังเลย ตอนนี้ฉันดูสวยแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ไปดูทีน่ากันดีกว่า โอ้ มัดกันสองข้างให้กับฉันเลยอะใช่แล้วฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้น มาม้วนผมของฉันกันเถอะ และฉันมีพลังของพืชพันธุ์ด้วย ฉันเลยอยากได้ป่าสวยๆบนหัวของฉัน ใช่แล้ว ใช่จริงๆ นี่แหละฉันต้องการเห็น แต่อยู่ในหัวทุกคนด้วยนะ ทรงผมของฉันต้องดีที่สุดอย่างแน่นอน เดี๋ยวเธอจะได้เห็น ใกล้เสร็จแล้วล่ะ และก็ พร้อมแล้ว เหลือแค่ต้องจัดทรงให้สวยงามเท่านั้น บิดผมไว้อย่างนี้ แต่ยังขาดอะไรไปอีกอยู่นะ พลังแห่งพืชพันธุ์ ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอ มาเพิ่มชีวิตชีวาให้กับทรงผมของฉันกันเถอะ ใช่แล้วนี่แหละสิ่งที่ฉันรอคอย เป็นดอกไม้ที่สวยงามและน่ารักจริงๆ ทีน่าเธอดูน่าทึ่งมาก แมรี่เธอสวยเกินต้าน ลินดาผมของเธอก็ร้อนแรงมาก เกรซส่วนของเธอนั้นอ่อนโยนมากจริงๆ สาวๆ ตอนนี้พวกเธอต้องเปลี่ยนจากชุดนอนเป็นชุดสวยๆนะ โอ้ ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ฉันจำได้ว่าฉันมีชุดเดรสสีแดงสุดปังอยู่ในตู้เสื้อผ้าอยู่นะ นี่แหละที่ฉันต้องการ แต่มันดูเรียบง่ายเกินไป ทำไมฉันต้องการชุดเดรสล่ะ ในเมื่อฉันสามารถทำเสื้อและก็กระโปรงได้ สุดยอด แต่ยังขาดบางอย่างไปอยู่นะ จริงด้วย ฉันต้องเพิ่มพลังนิดหน่อยละ ว้าว นี่สิคนละเรื่องเลย ฉันชอบลายนี้นะ ส่วนสุดท้ายก็คือรองเท้า ต่างหูที่ลุกเป็นไฟ และก็จี้ด้วย เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าธาตุของฉันคือไฟ ร้อนแรงมาก ตอนนี้ฉันก็พร้อมแล้ว ฮะ ฉันจะใส่อะไรดีนะ มันใช้ไม่ได้เลย อ๋อ ไอเดีย ฉันจะตัดเสื้อผ้าด้วยตัวเองล่ะ เสร็จแล้ว ตอนนี้เข้ากับการแต่งหน้าของฉันเลยชุดนี้นะ
Hmm.
อืม พลังแห่งพืชพันธุ์ เธอช่วยฉันให้มันสำเร็จได้ไหม ใช่แล้ว ตอนนี้ฉันดูเหมือนทุ่งดอกไม้เลยละ เพิ่มต่างหูสวยๆด้วย จี้สร้อย และก็รองเท้าสีชมพูสดใส ฉันดูเหมือนเจ้าหญิงแห่งพืชพันธุ์ไหมล่ะ ฉันคิดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มันดูน่าเบื่อ โอ้ฉันนึกไอเดียที่ยอดเยี่ยมได้แล้วล่ะ พลังแห่งน้ำจะช่วยฉันสร้างชุดที่ไม่เหมือนใครได้ และไม่มีใครหาแบบนี้ได้แน่นอน ฉันต้องการเสื้อธรรมดาแบบนี้ และก็เพื่อที่จะทำมันฉันต้องการย้อมสีมัน และมันง่ายมากเลยนะ เราแค่ต้องบิดเสื้อแล้วก็มัดด้วยหนังยางแบบนี้ แล้วก็จุ่มลงในน้ำที่มีสีที่เราต้องการ แต่ในกรณีของฉันก็คือมันคือสีฟ้า แน่นอนคือสีโปรดของฉันเอง ดูสิทุกอย่างมันสวยมากเลย ตอนนี้มาใส่รองเท้าสวยๆ ต่างหูสีฟ้า แล้วก็สร้อยคอกันเถอะสำหรับฉันแล้วทุกอย่างมันดูเข้ากันมากเลย ฉันสวยจังเลยลุคใหม่ของฉันพร้อมแล้วล่ะ ฉันคิดว่าไม่มีใครเปลี่ยนลุคได้ดีเท่าฉันแล้วล่ะ ฉันจะตัดเย็บเอง ฉันรวบรวมความโปร่งสบายไว้ ความเบา ความเก๋ไก๋ของฉันไว้ด้วยกัน หรือว่าจะไม่ได้อะ มันไม่ได้ผลนะ โอ้ใช่แล้วฉันพลังแห่งลม มันต้องช่วยฉันได้แน่นอน ว้าว มันออกมาดีกว่าที่ฉันคิดซะอีกนะเนี่ย นี่คือชุดที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลย ฉันดูเหมือนเจ้าหญิงจริงๆ ตอนนี้ก็มาเพิ่มเครื่องประดับด้วยกันเถอะ ใช่แล้ว เรียบร้อย ฉันดูวิเศษมากเลย โอ้ว้าว ทีน่าคือพลังแห่งพืชพันธุ์ เธอน่ารักมากเลย ลินดาพลังแห่งไฟ เธอดูวิเศษจริงๆ แมรี่คือพลังแห่งน้ำ เธอดูน่าทึ่งมาก และเกรซพลังแห่งลม เธอช่างงดงาม สาวๆพวกเธอดูน่าทึ่งมากเลยนะ หนุ่มๆกำลังคลั่งไคล้กับความงามของพวกเธอ และสาวๆก็อิจฉายังไงล่ะฮะใช่ใช่ใช่แล้วพวกเธอคือเด็กเนิร์ดมาก่อน แต่ตอนนี้พวกเธอเป็นราชินีแห่งความงามแล้วล่ะ เป็นไงล่ะ สาวๆพวกเธอชนะใจพวกเขาได้แล้ว พวกเธอดูสวย โอ้ย อะไรกันเนี่ย คิดว่าฉันควรเริ่มก่อน ในฐานะคนที่สวยที่สุดในพวกเรา ฉันไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไร น้ำแก้วเดียวเหรอ นี่ล้อเล่นกันหรือไง ไหนขอดูใกล้ๆสิ ฉันคิดว่าไม่น่าช่วยนะ สาวๆ ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ เธอต้องใช้ถุงชาเพื่อชงชาล่ะ นี่ไง ฉันมีอันหนึ่งด้วยนะ วางอยู่ในกระเป๋านะ เป็นเรื่องน่าเศร้าต้องให้เธอ แต่ก็เอาไปสิ ถุงชางั้นเหรอ ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอะ คนจนใช้กันแบบนี้เหรอ เอาล่ะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นสีน้ำตาลนะ รสชาติก็ไม่เลว แต่ฉันไม่ชอบเลยอะฉันจะไม่ดื่มชาสำหรับคนจนอีกแล้ว นี่เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย ไม่ได้เลยจริงๆ รสชาติยังติดอยู่ในคอเลย โยนมันทิ้งดีกว่าโอ้ไม่นะอย่าทิ้งมันใช้ได้มากกว่าหนึ่งครั้ง ฝันร้ายชัดๆเลย ฉันไม่เคยต้องทำอะไรแบบนี้เลยนะเนี่ย ฉันก็แค่ประหยัดนะเปิดของเธอได้แล้วเบลล่า ได้เลย ว้าวน้ำอัดลมเต็มไปหมดเลย ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องเริ่มจากอันไหนดี อันนี้ดีกว่าฉันคิดว่าต้องใช้หลอดพิเศษช่วย อืมโคลารสเชอรี่มันแปลกมากเลยนะเนี่ย ดูสิเล่นของฉันมีสีด้วย เจ๋งใช่ไหมะฉันจะลองสีอื่นดูนะ นี่มันฟุ้งฟิ้งมากเลยอะ ฉันหยุดไม่ได้แล้วสงสัยจังว่าลิ้นฉันเป็นสีอะไรเธอคิดว่ายังไงล่ะ ฉันคิดว่ามันดูเจ๋งมากเลยนะเนี่ย ขอบคุณมากนะเอมม่าเธอรู้ไหมฉันคิดว่าฉันต้องเปลี่ยนลุคสักหน่อยแล้วฉันเลือกให้เหมาะกับลิ้นสีรุ้งของฉันฉันต้องการความช่วยเหลือจากสไตลิสต์ส่วนตัวของฉันด้วย ไม่ต้องห่วงเบลล่าตอนนี้มาเลือกชุดกันเถอะ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันอยากได้ชุดที่มีสีสันสดใสนะ หืมเลื่อมงั้นเหรอนี่มันน่าเบื่อมากเลยนะ เรามาลองอะไรที่น่าสนใจกันดีกว่า ลองสวมสิ ฉันว่าฉันทำผมให้เธอระหว่างรอแล้วกัน โอ้ว้าวเบลล่าฉันชอบไอเดียของเธอมากเลยนะเนี่ย นี่มันคนละเรื่องเลย ฉันตื่นเต้นมากที่ได้ลุคใหม่ ขอบคุณนะเควิน บ๊ายบายคนสวย เอมม่าเหลือเธอคนเดียวแล้วเปิดฝาสิ ฉันไม่เข้าใจเลยทำไมมีแก้วเยอะจัง ฉันควรทำยังไงกับมันดีนะ สวัสดีครับคุณผู้หญิงผมจะดูแลคุณเองนี่คือเครื่องดื่มคอลเลกชันสุดหรูละ อะไรนะมันไม่ยุติธรรมเลยมันควรเป็นของฉันสิต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆสวยจังเลยเป็นปากการะยิบระยับแน่ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเครื่องดื่มล้ำค่ามากเลยนะเนี่ย แต่ฉันจ่ายเองเอามาให้ฉันสิ ขออภัยหมดขวดแล้วนะครับน่าเสียดายแต่ผมช่วยคุณไม่ได้แล้ว ฮะโอเคคนจนๆไม่มีทางรู้คุณค่าของรสชาติเครื่องดื่มแพงๆแบบนี้ได้ อย่าเพิ่งด่วนสรุปไปสิซูซี่ แน่นอนฉันเป็นนักชิมนะและฉันก็รู้เรื่องอาหารมากมายด้วย เอมม่าเธอไม่ควรเริ่มจากแก้วด้านล่างนะ โอ้ ฉันไม่คิดว่าพีระมิดจะถล่มง่ายขนาดนี้ โอ้อร่อยจังเลยฉันชอบนะ เธออยากลองบ้างไหมฉันแบ่งให้ ขอบคุณนะโอ้กลิ่นหอมมากเลย แต่ฉันไม่ค่อยชอบอะ สาวๆถึงเวลาของด่านต่อไปแล้ว ฉันคิดว่าเราไม่ต้องรีบกันหรอก พระเจ้าปลาพวกนี้มันเหม็นมากเลย ฉันหายใจไม่ออกแล้ว ใครจะกินได้เนี่ย ฉันก็ไม่กล้า แต่เธอลองดูสิ เธอก็พูดง่ายสิ ไม่ ฉันขอโทษ ฉันทำไม่ได้ พนักงานมาที่นี่เดี๋ยวนี้ ฉันต้องการความช่วยเหลือด้วย กินปลานี่ทีสิ เออ มันน่าจะเน่าแล้วนะ แต่ถ้าคุณขอ แน่นอนว่าฉันคงไม่ปฏิเสธ ฉันจะพยายามให้ดีที่สุดและเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในความคิดของฉันมันดูน่ากินออกนะ ฉันคงไม่ปฏิเสธที่จะลองด้วย เธอเก่งมากเลย เก่งมาก ฉันรู้เธอทำได้ ขอบคุณนะ เก่งมากเอาเงินไปเลย หัวแหลมมากเบลล่า เธอเก่งมากเลย มาดูกันเถอะว่าเธอได้อะไร ช้อน ส้อม แล้วก็ซอสเหรอ นั่นหมายถึงความว่าอะไรล่ะ ขออนุญาตฮะ สเต็กปลาของคุณได้แล้ว ขอบใจ มันดูน่ารับประทานมาก อุปกรณ์ก็ครบมือ ได้เวลาลองอาหารจานเด็ดแล้วล่ะ หั่นได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย เชฟทำออกมาได้ดีมาก ปลาก็นุ่มด้วย นี่คือสิ่งที่ฉันเรียกว่าอาหารชั้นสูงเลย รสชาติก็ทำให้ฉันประทับใจสุดๆ โอ้ โทษที แต่มันช่วยไม่ได้แล้ว อยากกินให้หมดเร็วๆแล้วล่ะ ฉันเกือบลืมซอสเนี่ย เลิศไม่ไหวเลย ดีมากเลย เอิมฉันไม่คิดว่าเธอจะเป็นแบบนี้นะ ซูซี่เธอทำให้ฉันกลัวนะ ฉันก็แค่ชอบกินนะ ขอเก็บจานนะฮะ ฉันไม่มีคำพูดเลย เอมม่าเปิดจานของเธอได้แล้ว โอ้ยากที่จะเรียกจานนั้นเนี่ย นี่มันพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำชัดๆ แล้วฉันจะทำยังไงเนี่ย ฉันไม่อยากกินปลาเป็นๆ แต่ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้นนะ พวกเธอคงไม่รู้เกี่ยวกับมันหรอก ฉันจะกินปลาตัวนี้เดี๋ยวนี้ ถ้าเธอยังยืนยันแบบนั้นนะ โอ้พระเจ้า แค่ดูฉันก็กลัวแล้วอะปลาที่น่าสงสาร มันไม่ควรเป็นแบบนี้เลย ในที่สุดพวกเขาก็ไม่มองแล้ว มานี่เลย เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง แบบนี้แหละ เยี่ยม ฉันจะซ่อนเธอไว้และปล่อยให้พวกเขาคิดว่าฉันกินเธอแล้ว ดูสิ เธอทำมันจริงๆด้วยอะมันอร่อยมากเลย ฆาตกร ฉันไม่เข้าใจเลยอะอาหารของเราอยู่ที่ไหน ให้เรารอแค่ไหนเนี่ย สวัสดี เธอเป็นใครอะตรงไปตรงมาเลยนะเบลล่า ฉันชอบเธอจริงๆ ฉันอยากให้เธอรับแหวนนี้ไว้ โอ้ นี่มันเหนือความคาดหมายมากเลย ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะตอบว่าอะไรดี แหวนนี้มันสวยมากยายบื้อ นั่นมันไม่ใช่เพชรนะ มันก็แค่คาราเมลธรรมดา เธอก็แค่อิจฉานะซูซี่ เอมม่า เธอว่าไงล่ะ สุดยอด ฉันไม่เคยเห็นแหวนแบบนี้มาก่อนเลยอะโอ้โห แล้วกลิ่นหอมมากด้วย น่ากิน เออ ดูเหมือนว่า เป็นคาราเมลจริงๆด้วย ฉันบอกเธอแล้ว เออทำอะไรนะเอมม่าเธอเลียแหวนฉันทำไม เพราะมันอร่อยมากนะสิ ฉันต้องทิ้งแล้วนะเนี่ยเต็มด้วยน้ำลายของเธอไปหมดเลย ทำไมล่ะเบลล่าฉันคิดว่าเราจะอยู่ด้วยกันนะเนี่ย แต่เธออกหักฉันซะแล้วอะ ไปแล้วนะ ขอร้องอย่าไปเลยนะ ดูเหมือนว่ามีคนอกหักซะแล้วล่ะ ใช่เลย สวัสดีที่รักในที่สุดฉันก็หาเธอเจอ ไปให้พ้นนะอย่าบังอาจแตะต้องฉันนะ เออซูซี่อยู่มีแฟนแล้วเหรอ ฉันอยากมอบแหวนให้เธอเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักนะและแน่นอนดอกไม้ด้วยแต่นี่มันไม่ใช่แหวนนะเธอเพิ่งทำให้นิ้วฉันเปื้อนนะเอาดอกไม้งอกออกไปที ฉันต้องการความช่วยเหลือเดี๋ยวนี้พาเขาออกไป เราแล้วความรักของเราล่ะในที่สุดฉันก็กำจัดเขาได้ สาวน้อยบอกฉันทีว่าใครคือเอมม่านะ ตอนนี้ฉันกำลังตามหาเจ้าหญิงของฉัน เออเธอคงพูดผิดสินะเบลล่าใช่ไหมะ ไม่ไม่ฉันต้องการเอมม่าและเอมม่าเท่านั้นนั่นไงเทพธิดาของฉัน ฉันกำลังไปหาเธอแล้ว ฉันงั้นเหรอนี่มันเรื่องตลกหรือไงกันเนี่ยไม่ใช่ความฝันใช่ไหมะ ฉันรู้อยู่เสมอว่าต้องแต่งงานกับเจ้าชายนะ ฉันให้แหวนเพชรวงนี้กับเธอใส่เลยสิ แน่นอนฉันพร้อมแล้ว ว้าวหินก้อนนี้เป็นประกายสุดๆเลยสาวๆดูสิมีค่ามหาศาลเลยนะเนี่ย ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยเจ้าชายต้องเลือกคนจนได้ไงเนี่ยเอาแหวนมาให้ฉัน เธอไม่รู้วิธีจัดการกับของแพงๆแบบนี้หรอกเอามาให้ฉัน แหวนของฉันหายไปไหนอะ โอ้ดูเหมือนว่าเราทำกันไปแล้วนะ เอาแหวนไปเลย อ๋อ แหวนของฉัน ฉันคิดว่าเสียมันตลอดกาลแล้วนะเนี่ยต้องสวมไว้ พระเจ้าสวยงามมากจริงๆ โอ้โหน้ำพุทองคำอะไรจะหรูหราไปกว่านี้ โอ้ดูงดงามมากเลยน้ำพุช็อกโกแลตของฉันก็เหมือนกัน แน่นอนน้ำพุของฉันสู้พวกเธอไม่ได้เลยอะ มันค่อนข้างเจียมเจียมมาก นอกจากนี้ทำจากกระดาษแข็งด้วยฉันว่าฉันเริ่มแล้วนะ ฉันรู้ฉันอยากได้โทรศัพท์สีทองมานานแล้วล่ะ ได้เวลาทำความฝันให้เป็นจริงแล้ว ออกมาเป็นสีทองสวยงามมากเลยทำได้จริงๆเหรอ เอามาดูสิมันออกมาแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันมีโทรศัพท์สีทองแล้วเยี่ยมมาก แน่นอนว่าทองคำก็ใช้ได้แต่ช็อกโกแลตดีกว่าเยอะเลยเพราะมันกินได้ด้วย ดูสิมันน่ากินขนาดไหน อืมอร่อยจังเลย เยี่ยมฉันก็อยากลองเหมือนกันนะเนี่ย โอ้เกิดอะไรขึ้นกับน้ำพุของฉันน่ะ ยินดีด้วยเธอทำมันพังแล้ว ฉันลืมไปสนิทเลยว่าทำมันจากกระดาษฉันต้องพยายามซ่อมมันนะ นั่นมันไร้สาระสิ้นดี ยอมรับไปเถอะว่าเธอไม่ได้ช็อกโกแลตก็พอ แต่ฉันจะให้เธอดูว่าฉันกินนะ ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้นหลอดนี้ทำให้ฉันลิ้มรสช็อกโกแลตได้แหละของเบลล่าไง ไม่มีอะไรดีกว่าช็อกโกแลตแล้วแต่มันหายไปไหนอะซูซี่เธอทำเหรอ ไม่ใช่นะฉันมีน้ำพุของตัวเองต้องเป็นเอมม่าแน่ๆใช่แล้วเธอมีช็อกโกแลตติดเต็มหน้าเลย อย่าโกรธนะเบลล่าฉันแค่ต้องการกินอะไรหวานๆแต่นี่ไม่ใช่เหตุผลที่กินช็อกโกแลตของคนอื่นนะ ฉันจะไม่ทำอีกแล้วแต่บางทีก็นะมันคุ้มค่าดี เยี่ยมมากตอนนี้ฉันจะโพสต์ทุกอย่างลงบนโซเชียล สาวๆพวกเธอตลกมากเลยดูสิตลกสุดๆ